กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300
เขาชะเมารักคุณเท่าช้างสู้เต็มที่
จังหวัดตรังจะคว้าเงินล้านให้ได้
คือการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่กับ2จังหวัดนะครับมาดูจังหวัดระยองกันก่อนหนูเล็กเรียนหนังสืออยู่เนาะ
ชั้นม.5 ค่ะ
เคยชนะอะไรยิ่งใหญ่ขนาดไหนมาบ้าง
ก็เคยได้ถ้วยพระราชทาน
โอ้ น้องแอน
เรียนอยู่วิทยาลัยการอาชีพแกลงค่ะ
เป็นเกี่ยวกับสายอาชีพ
อันนี้สายอาชีพ
อ๋ออาชีพต่างๆก็ไปเรียนอย่างนี้
ค่ะ
เอ้ยหอมถามน้องไหมว่ามีอาชีพอย่างเราไหมอะไรไปเรียนไหม
อยากเรียนสาขาประชาสัมพันธ์นะคะ
ประชาสัมพันธ์ครับออกเสียงให้ชัดเจนประชาสัมพันธ์
เลย
แล้วร้องเพลงตอนเฮ้ยระยองเขาบอกฮู้เหรอ คนจังหวัดไหนเนี่ยฮะเธอ
ยโสธร
แล้วทำไมไปอยู่ระยองทำไม
ไปอยู่น้ำพอน้ำแม่จ้ะ
ไปอยู่น้ำพอน้ำแม่
แต่เกิดแล้วจ้ะ
อ๋อเป็นคนยโสธรเลยมาโตที่ระยองคุณแดงทำงานอะไรครับทำงานอะไร
ขับรถขายน้ำจืดครับ
ขายน้ำจืดก็แปลว่ายังมีย่านบางย่านที่ไม่มีน้ำประปาใช้ก็ใช้อย่างนี้เอา
ครับ
มาฝั่งจังหวัดตรังบ้างน้องตามิ้ว
ค่ะตอนนี้ก็เรียนศิลปศึกษาค่ะนาฏศิลป์ไทยค่ะ
นาฏศิลป์ไทยนะครับเราเคยประกวดไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะประกวด
แล้วชนะไหม
ชนะค่ะ
ชนะเหมือนกันนะอ้าวสู้ได้นะมาถึงน้องหยกน้องหยกผื่นขึ้นเหรอลูก
ใช่ค่ะเป็นผด
ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปค่ะถ้าคุณใช้ลินเจลแต้มสิว
พี่ตั๊กมีสูตรนะคะพรุ่งนี้หนูตื่นเช้ามานะคะหยกไม่ต้องกินข้าวกินแค่นิดเดียวพอ
เอาไหม
นะแล้วพอตอนเที่ยงปุ๊บก็กินแค่สักคำสองคำนะพอแล้วพอตอนกินก็กินแค่ผลไม้แค่แบบลูกสองลูกสตรอเบอรี่ลูกสองลูกพอ
แล้วหายเลย
แล้วพรุ่งนี้นะหนูตื่นสายๆพอสายๆปุ๊บหนูก็จะหิวสายๆก็จะหิวสิวก็จะหายเลิกนะคะ
สายก็จะหิวสิวก็จะหาย
เรามาถึงแจ็คแฟนฉันบ้าง
น้องออฟไม่ใช่น้องแจ็คน้องออฟ
ทำเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับอาหารครับผม
เป็นเชฟ
เป็นลูกมือครับเป็นลูกมือ
อ๋อเป็นลูกมือ
แล้วเราไปเริ่มร้องเพลงยังไงคะ
ทีแรกก็เริ่มด้วยเพลงไทยเดิมก่อน
หน้าตาเราไม่ใช่เลยนะขอตัวอย่างสักนิดไทยเดิม
มา
เสียงดีนะโอเคเดี๋ยวออฟก็จะต้องแข่ง battle นะครับเรามาดูแผ่นป้ายก่อนนะครับ #EasyQuick Family กล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวี ไฮเซอร์ออกซี่ ดีพาวเวอร์ แชมพูสมุนไพรเทียร่า พัดลมมีราชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินโนเกอร์สควาเลนเซรั่มครีม แว่นท็อปเจริญ โรซ่าพร้อมยาแก้ไอเฟรมเมกเป๊ปซี่เจเล่บิวตี้พานาโซนิกผ้าอนามัยลอรีเอะและบีควิกครับ
Battle คู่ที่ 1 ทีมระยองเลือกป้ายพรีเมียร์ซาตินเจอหยก ทีมตรังเลือกป้ายโรซ่าพร้อมเจอแอนในเพลงรอสายคนโสด
รอสายคนโสดเชิญ
บางลีลาต้องขอโทษบางอารมณ์ของคนโสดโปรดทำความเข้าใจ ไม่ต้องการทำให้โกรธแค่รู้ว่ายังโสดจึงโหลดเพลงมารอสายเพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟนอ้อมแขนมีคนรักขอบายบาย ขออภัยเข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้าน ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คนมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณตั้งค่าใจไว้เป็นแบบรอสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดขอโทษละกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสายคนโสดจะได้โทรมา เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟนเอาแขนมีคนรอขอบายบายขออภัยเข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้าน เฮ้เฮ้ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คนมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ ตั้งค่าใจไว้เป็นแบบรอสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดขอโทษแล้วกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสายคนโสดจะได้โทรมา คนโสดให้โทรมา อย่าลืมโทรมานะคะ
โอเค กรรมการครับระยองหรือตรังครับ ไปอยู่ที่ใคร เลือกครับ
หยกก็ร้องได้ดี แอนก็ร้องได้ดี ก็เลยให้คะแนนเรื่องท่าเต้น
ทางนี้เต้นเหลือ
นิดเดียวนิดเดียวชนะนิดเดียวค่ะ
ชอบน้องแอนเพราะว่าได้ลูกหนักหน่วงรุนแรงเสียงกระชับ
พี่ขอมอบตำแหน่งลีลาให้กับน้องแอนเป็นแอนลีลาเลยค่ะ
แอนลีลาดีกว่า
วันนี้นะฮะลีลาของน้องหยกเนี่ยก็ยังแพ้น้องแอนอยู่อันนี้ก็เลยให้น้องแอนใครที่มารอบนี้ท่องไว้เลยนะฮะจะต้องแรงเหมือนผายลม เพราะผายลมคือลมที่แรงแซงอุนจิ
แอนเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติออกมาจากข้างในเพราะฉะนั้นมันก็เลยดูสนุกเสียงเสริงมันเปิด อารมณ์มันเปิด
5 คะแนนแรกไปอยู่ที่จังหวัดระยอง
Battle คู่ที่ 2 แดงปะทะออฟในเพลงชวนน้องแต่งงาน
ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไร จะครองโสดความสาวให้หนาวใจ ไว้คอยใครเล่า นา
ประเดี๋ยวก็แค่เกินการเหมือนเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียมองและไม่ตาในวัยชราหย่อนยาน
แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้าม ผ่านเดี๋ยวตายไปยมมาบาล ไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง
ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน เชอะ
มันต้องใช้คำว่าแล้วแต่ชอบจริงๆนะไม่เหมือนกันเลยนะครับระยองหรือตรังครับ จะไปอยู่ที่ใคร เลือกครับ
ความชื่นชอบในท่าเต้นก็เลยให้คะแนนคุณแดงค่ะ
ออฟนั้นเคยได้ยินคำว่าหมูพลิ้วไหม
ชอบความพลิ้วนะฮะ
ดิฉันว่าเหมือนเบนชลาทิศมาร้องเพลงลูกทุ่ง
คล้ายๆ
จริงๆโอเคเลยเต้นนี่แบบไม่กลัวไม่ห่วงน้ำหนักเลยอ่ะ
เขาเต้นโดยที่เขาไม่ต้องห่วงว่าเขาจะอ้วนหรือผอมโดยเฉพาะไอ้ท่าหมุนตัวเมื่อกี้ทำให้นึกถึง หมูย่างเมืองตรังมากๆนี่
อย่าหมุนเร็วเดี๋ยวมันเกรียมไม่ทั่ว
ถ้าผมเป็นผู้หญิงผมไม่แต่งงานกับคุณแดงแน่นอน
ทำไมอ่ะ
แต่งงานแน่นอน มันเจ้าเล่ห์ไง
เพราะฉะนั้นคะแนนกลับมาครับตังมี10คะแนนครับกับ คนสุดท้ายล่ะครับจะเป็นผู้ชี้ว่าระยองกับตรังเนี่ยใครจะผ่านเข้าไปในรอบต่อไปช่วงหน้าครับ
เรา รอนานแล้วหมู่บ้านเรานี้กำลังโชคดีมากมายหลายต่อ
คล้ายคู่ชิงเก่งทั้งคู่ครับ
เก่งทั้งคู่ครับ
จะหาที่ติหนูเนี่ยหาไม่ได้เลยอ่ะอันนี้นะคะทีหน้าทีหลังอย่าใส่อีกนะคะเป็นห่วงๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูร้องไปเนี่ยหมามากระโดดลอดไปอันตราย ไม่ได้
เฮ้ย ติเกี่ยวกับการร้องเพลงไม่ได้ไป
มอบโชคทองกับ iMobile ในสัปดาห์ที่ 13 แจกสร้อยคอทองคำหนัก 1 บาทสัปดาห์ละ 20 รางวัลนานถึง 15 สัปดาห์แจกจริงรวม 300 เส้น เอาละครับและผู้โชคดีที่จะได้รับสร้อยคอทองคำหนัก 1 บาทจำนวน 20 รางวัลในสัปดาห์นี้จะเป็นใครเรามาลุ้นกันเลยครับ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับ iMobile ได้นะครับเพียงคุณพิมพ์ข้อความคำว่า IM แล้วก็ตามด้วยหมายเลข IMEI โทรศัพท์ 15 หลักซึ่งดูได้จากบนกล่องสินค้าแล้วก็ส่งมาที่ 4890011 ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ส่งกันเข้ามานะครับเพราะว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้โชคทองจาก iMobile
สนับสนุนโดยสมาร์ทโฟนจาก iMobile กุญแจ Master Key Solex ไฮเตอร์ออกซี่ ผงซอสหอยนางรมตราทิพรส ห้างแว่นท็อปเจริญ ลอรีเอซอฟแอนด์เซฟ กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน